พี่มนตรา ทำไมพี่ถึงใจร้ายกับฉันแบบนี้ พี่เคยให้สัญญากับฉันเอาไว้ ว่าพี่จะกลับมารับฉัน จนตอนนี้ พี่ก็ไม่กลับมาสักที พี่รู้บ้างไหม ว่าฉันต้องอยู่อย่างทรมาน ฉันต้องทนฟังคำชาวบ้าน เขาติชินนินทา ฉันคงมีชีวิตอยู่ต่อไปไม่ได้ ถ้าเกิดว่าไม่มีพี่อยู่ด้วย ไม่ต้องจ๋า อย่าหาว่าลูกคนนี้อกตัญญูเลยนะแม่นะ ชาตินี้ ฉันคงไม่มีโอกาสได้ตอบแทนบุญคุณแม่เหมือนลูกคนอื่นเขา ฉันรักแม่นะ แต่ฉันคงอยู่ไม่ได้ ถ้าเกิดว่าฉันไม่มีพี่มนตรา ลูกจ๋า อย่าหาว่าแม่ใจร้ายใจดำเลยนะลูกนะ ลูกเปรียบเหมือนแก้วตาดวงใจของแม่ เราทั้งสองคน คงทำเวรทำกรรมร่วมกันเอาไว้ ชาตินี้จึงต้องผัดพรากจากกัน ชาตินี้แม่คงไม่ได้เลี้ยงดูหนูนะลูกนะ หนูอยู่กับยาย หนูอยู่กับยายนะลูกนะ ชาตินี้แม่ราตรี คงต้องลาไปก่อนนะลูกนะ จะเขียน จดหมาย บอกลา แทนอาจารย์ เอ่ยจบ ลูกขอลา ไปเป็นศพ จะขอหลบ ซ่อนเร้น ใครจะ เอาลูกไปด้วย ก็คง จะสวยเพราะแม่ ฝากลูกรัก ให้ดูแล เพราะเห็น ว่าแม่ เลี้ยงเป็น ลูกนี้จะขอ ลาตาย จะขอยอมตาย ไปประสบ ลูกจะไปพบ จบจบ จะขอ ประสบ ซ่อนเร้น จะขอประสบ หลบเข้า วัด จะให้ เขา มา สู่เม
สร้างความเสียใจกับราตรี หลังจากได้เสีย